ครับนี่คือการแห่กฐิน ของวัดถ้ำผาป่องนะครับ วัดถ้ำผาป่อง ครับ นี่คือ นางรำจาก กลุ่มแม่บ้านบ้านเขาสูงนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ยิ้มยิ้มครับมีแต่ผู้งามเด้อครับเด้อบ้านโกสูงบ้านภูไทเฮาครับ ครับ มีแต่คนงามๆครับ นี่ก็คือแม่บ้านผู้ใหญ่บ้านครับอยู่ซ้ายมือนะครับ โอเคครับ สาวบ้านโกสูงนะครับ มีแต่คนงามๆเลยครับ อันนี้ก็ลูก คนงามๆนะครับ มีแต่คนงามๆครับ นี่คือ ป้าถอนนะครับป้าจำลองด้วยครับ โอเคครับสนุกสนานกันทั้งนั้นเลยครับ มีของม้วนๆเลยครับ ครับนี่ม้วนๆนะครับเด้อเบิ่งเอาเด้อนี่คือสาวบ้านโกสูงนะครับเด้อ งามไม่งามก็เบิ่งเอา แอดยังอดไม่ได้นะครับแอดอะ ต้องโยกไปด้วยครับ ครับสาวบ้านโกสูงสุดยอดนะครับนี่หมู่บ้านนี้คือหมู่บ้านโฮมสเตย์หมู่บ้านตัวอย่างด้วยนะครับของอำเภอดงหลวงนะครับ มีหมู่บ้านโคสูงหมู่บ้านโพนไฮแต่นี่คืออัน ของหมู่บ้านโคสูงครับผมอันนี้คือของหมู่บ้านโคสูง นี่ป่ะโอเคอย่างสวยงามมากเลยครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้ ใครไม่รู้อันนี้คือลูกสะใภ้นะครับ โอเคครับ สวยสวยงามครับ สวยงามครับ นี่ <laughs> มียกสองนิ้วแล้วครับครับสวัสดีครับ โอเคอย่างสวยเลย <laughs> โอเคครับนี่คือครูครับ ครับผมครับคุณครูครับนี่คือคุณครูครับ นี่ครับผู้ช่วยครับผู้ช่วยอยู่ข้างหลังครับผมผู้ช่วยปิด <laughs> สนุกสนุกกันครับ ข้างหลังครับ ข้างหลัง นะครับ FC อย่าเวียนหัวนะครับแอดเดินถอยหลังครับ ครับนี่คือการแห่กฐินของ วัดถ้ำผาป่องนะครับ เด้อของอาจารย์แจ๋วครับครับ คือมื้อนี้ทีมลุงพลป้าแตนกะ มาสมทบกฐินสามัคคีนะครับ อยู่วัดถ้ำผาป่องครับ บ้านขัวสูง ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับมื้อนี้คือกฐินกองสุดท้ายของปีนี้นะครับ ของทางคณะ ของลุงพลป้าแตนนะครับ และ FC ทุกท่านนะครับ ที่สมทบร่วม โมทนาบุญด้วยสาธุนะครับ ขอให้ทุกท่านได้บุญกุศลร่วมกันนะครับ ทาง FC ทุกท่านนะครับเด้อได้บุญได้กุศลนำกันนะครับเด้อที่เขามาติดตามที่โมทนาบุญนำครับ แอดก็รู้สึกว่าจะไม่ไหวนะครับพอดีคลื่นไม่ค่อยดีถ่ายทอดสดไม่ได้เลยครับผม ลำบากนะครับ สวยงามมากเลยครับผม นำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านขัวสูงนะครับ เด้อ เนี่ย ครับนี่คือผู้ใหญ่นะครับผมผู้ใหญ่บ้านขัวสูง
อันนี้เป็นผู้ใหญ่นะคะอันนี้ผู้ใหญ่
นี่คือผู้ใหญ่ขัวสูงนะครับ
ผู้ใหญ่คนสวยนะครับ
อันนี้คือสาวสวยแห่งบ้านขัวสูงครับ ยิ้มอย่างเดียว นี่ ญาติกันทั้งนั้นครับ อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงของบ้านกอกครับ ญาติพี่น้องกันทั้งหมดครับนี่จริงครับรู้จักกันมาก ผมได้ยินเสียงดนตรีไม่ได้แอดรู้สึกว่า เบรกไม่อยู่นะครับเบรกเริ่มแตกแล้ว ถ้ากล้องมันสั่นก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวป้าถอนป้าเลาะป้าจำลอง สุดเหวี่ยงแล้วครับป้าถอนป้าจำลอง อันนี้ก็คือผู้ช่วยน้อยครับอันนี้ก็ บ้านนี้ผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงผู้ช่วยก็ผู้หญิงทั้งสองท่านเลยครับ บ้าน อันนี้คือ <laughs> สาวสวยแห่งบ้านกระสูงครับ อันนี้คือเจนุชนะครับเจนุชบ้านกระสูง ดูป้าจำลองครับป้าจำลองป้าถอนครับ สุดเปียกแล้วครับ ป้าลองป้าจำลองป้าถอนนะครับ อันนั้นก็คือครูเป็นศรีนะครับคุณครูเป็นศรีนะครับ ภรรยาผอ.บ้ กกตูมครับ สุดเหวี่ยงนะครับ เต็มที่เต็มที่สนุกสนุกกัน สนุกมากเลยครับ ครับ โอ้โห ชวนหลังยิ่งสนุกเลยครับ ชวนข้างหลัง เอาครับ สนุกสนุกเลยครับเต็มที่เลยครับ นี่ครับ ดูนะครับ ชุดสาวภูไทครับ อันนี้ครับ โอเค อย่าหลบอย่าหลบเดี๋ยวจะ ครับโอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อมาหมวนมาเอาบุญน้ำกันนะครับ ทุกท่านครับ ขอให้ได้บุญได้กุศลน้ำกันทุกท่านนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามมารับชมขอบพระคุณอย่างสูงนะครับครับ สวัสดีครับ